สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สวัสดีค่ะ ที่ 3 mermaids ค่ะ
ครับผมจะเป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะครับ หรือคาเฟ่ and restaurant บรรยากาศดีมากทุกคน ร้านอาหารเขาคือบรรยากาศดีมาก แล้วก็จะมีรูปปั้นนางเงือกหรือ mermaid นะครับให้เราได้ชม
ใช่เดี๋ยว เราพาไปดูกันว่าอาหารที่นี่นะคะ มันมีอะไรที่ดีบ้าง
มันดีมากทุกคน
มันดีมากจริงๆวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาส่งของกันค่ะ มากับรุ่นพี่คนนึงเขาเป็นคนพามานะคะ ซึ่งคนนี้นะคะเขาทำยูทูบเบอร์ด้วยค่ะเกี่ยวกับการตกแต่งห้อง เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขาเลยค่ะ
ใช่ ครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้มันพูดว่าเกี่ยวกับขายเทียนหอมเมื่อกี้ <laughs> สวัสดีครับฝากช่อง Few cup ด้วยนะครับ ซึ่งแบบฝากไปเนี่ยไม่รู้มีคนดูหรือเปล่า
ครับผม
ซึ่งแบบฝากไปเนี่ยไม่รู้มีคนดูหรือเปล่า คนดูหรือเปล่าคนดูหรือเปล่า
มี
เอามีคนติดตามเหรอ
มีคนตามเหรอ
นี่
หมายถึงมี
ก็
หนูขอถ่ายรูปได้ปะ
คนติดตามแกแล้วก็มาดูฉันน่ะเหรอ
แต่คนติดตามเขาเยอะมากเลยนะครับประมาณกี่คนครับตอนเนี้ย
นี่ น่ารักมาก 5 คน
อุ้ยหนูขอถ่ายรูปแป๊บนึงน่ารักมาก
ไม่จริงคนติดตามเขาเยอะมากทุกคนใครที่ชอบแต่งห้องนะครับ
อันนี้ชื่อ
ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Few cup นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ YouTube เขาใต้ล่างคลิปนะครับ อย่าลืมกดไปติดตามนะครับ ใครที่ชอบแต่งห้อง เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ คือมันดีมากทุกคน
ทำเป็นตัดอยู่แล้วเป็นเงา
ทุกคนบริเวณด้านหลังผมนะครับ จะเป็นรูปปั้น mermaid นะครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยนะทุกคน คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากทุกคน สวยมาก